คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม ในงวดวันที่ 2 พฤษภา 65 ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทางของพ่อเพิ่นมาจากอำนาจเด้อค่ะ เพิ่นบอกว่าเลขเพิ่นมันเข้าดีค่ะ เลขก็บ่หลายหางเด้อค่ะท่านผู้ชม นั่งอยู่เฮียนเฮ็ดเลขให้แต่เด็กน้อยมาถามค่ะ พ่อใหญ่นี่ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะ ในคลิปนี้น้ำเชียร์ก็สิเปิดตัวพ่อมาจากอำนาจเด้อค่ะ ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อจากทางอำนาจ น้ำเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube น้ำเชียร์ สำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังกะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เลขมีเข้ามีหลุด น้ำเชียร์นำเสนอกะพอเป็นแนวทางให้พี่น้องได้รับชมรับฟังในการซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่ 2 พฤษภา 65 ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียร์ในเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ พ่ออยู่ไสก็พ่อ
พ่ออยู่อำเภอหัวตะพาน
จังหวัดอำนาจบ่พ่อ
ครับผม
ค่ะ พ่อ
จ้ะ
เลข ครับผม พ่อนี่เป็นเลขกันคำนวณหรือเลขฝันเลขนั่งเอาค่ะ
มันนั่นเอาแน่นอนบ่ได้ดอก แต่ว่าเลขพ่อนี่มันเป็นแบบเลข แต่ว่าคำนวณถ้าออกมาปุ๊บก็เฮ็ดได้เลยนะ
ค่ะ
บาดนี้ก็เลยเอาก็ให้ไปเที่ยวเดียวจบเลยนะ บ่มีลำซ้ำซ้อน บ่มีอิหยัง
ม้วนเดียวจบ
จบไปเลย
ค่ะ
แต่แล้วบาดนี้ก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันนะ
ค่ะ
ครับผม
แต่ปีใหม่มานี่เข้าจักงวดแล้วพ่อ
ของพ่อเข้ามาตั้งแต่ 92 พุ้นเลยล่ะ
อ๋อ 92 17 มกรา
ครับ
อันส่วนมากสิไปล่างหรือไปบนหลายกว่าค่ะพ่อ
โดยมากสิลงล่างลูก
โอ้ โดยมากสิไปล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
มันมีขึ้นบนอยู่ไอ้ 18 ไหม
อ๋อ 18 ค่ะ
ครับ ชุดนั้นพอเบิ่ง โอ้ย ที่มันออกข้างล่าง 10 เนาะ
ค่ะ
อันเบิ่งแล้ว โอ้ย แต่ละอาจารย์ตาย ม่วนพวกผู้นำเด็กตายเลยเด้อบาดนี้ว่าซั่นว่า
ผู้นำเลขตาย
เบิ่งแล้วแต่ละอาจารย์นี่หน่อยนักหน่อยหนาเล่น
ค่ะ
นะครับกันว่า
ค่ะ
อันงวดว่างหันกะมาเช็ดกับมันมาเลย81กับ83กับ85ไม่ลูก
โอ้
แล้วก็15มันเลขพ่อที่มีอยู่แค่นี้ล่ะ
สามสี่คู่
นะ
สามสี่คู่เท่านั้นแม่นบ่พ่อ
ครับผม เพื่อนบอกลูกไปขนาดแต่ว่า
ค่ะ
ต้องบอกให้เพิ่นกลับนำแน่
ค่ะ
เลขมันเอาแน่นอนบ่ได้นะ
เอาพ่อ งวดวันที่
เดี๋ยว
ค่ะ
ที่ว่าเบอร์พ่อนี่ ลูกบ่ต้องให้ผู้ใดไปนะ
ได้ ได้ค่ะพ่อ <laughs> บ่ให้ค่ะ
คืออัน ถ้าสมมุติว่าถ้ามันเข้าแล้วกะ พ่อก็จะส่งให้นางผู้เดียวล่ะครับ จังอันกระจุงกระจายไปก็แล้วแต่หม่องหั้นเนาะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อ
ครับ ถ้าเลขออกมื้อนี้ ยามมื้อแลงพ่อก็เฮ็ดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไล่หกตัวแค่นั้นล่ะ พ่อก็ เดี๋ยว ถ้าอันยิงไล่เขาหากันได้นี่แฮ่งดีหลาย พ่อถ่ายรูปยิงเข้าไปเลยจังซั่นนะ
เดี๋ยวน้ำเชียร์สิไปเมมอีกเครื่องหนึ่งเด้อพ่อ
ครับผม
ค่ะ เอาพ่อ
อันพ่อชื่ออยู่ในหั้นชื่อว่าหนูจันทร์อาบุญงามมันเนาะ
ค่ะ
เออ อยู่ในหั้นล่ะ
พ่อ แต่ บาดนี้น้ำเชียร์สิขอเลขพ่อในงวดวันที่ 2 พฤษภา 65 เด้อพ่อบาดนี้
กะที่พ่อบอกไปเมื่อเช้านี่อิหยังก็
ค่ะ
69 ตัวหนึ่ง
69
แล้วก็ 36
36
39
39
แล้วก็ 61
61
แต่ให้เน้น 36
โอ้ ให้เน้น 36 63
ครับ แล้วก็ระวัง 39 คือว่าเลข 6 กับเลข 9 มันเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ
39
ครับผม
ค่ะ
ไอ้มื้อเช้านี่ มียายหนึ่งอยู่ทางพุ้นละ ทางอิหยังเกาะ งวดก่อนไอ้หวยสิออกเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นโทรผิดก็เลยคุยกัน
ค่ะ
คุยไปคุยมาก็เลยถามว่ายายเล่นหวยบ่ ว่าซั่นว่า กะบ่ค่อยเล่นปานใดหรอก ว่าซั่นว่า
ค่ะ
ยายลองเอาปากกาจดไว้เบิ่งกันนะ ว่าซั่น เอาบ่เล่นก็เอาไว้ถ้าเบิ่งเด้อยายเด้อ ว่าซั่นว่า
ค่ะ
มื้อเช้าโทรมาขอไว้
โอ้ มื้อเช้าโทรมาขอ งวดว่าหั่นนี่
ครับ ก็เข้า 58 เด้อ
58 พ่อบ่ได้ไปไส อยู่เฮียนนั่งเฮ็ดเลขให้คนหนุ่มคนสาวไทบ้านขอเด้อค่ะ เพิ่นก็เข้าเรื่อยของเพิ่นค่ะ เพิ่นบอกให้ฟังค่ะ
เข้าอยู่ครับ เด็กน้อยมาขอกะ เอาให้แน่พ่อใหญ่ว่าซั่นว่า
ค่ะ
กะพ่อใหญ่บ่หวงหรอก แต่ว่าถ้ามันบ่ถูกล่ะกะ มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
แม่นพ่อ เลขเนาะ
อันตั้งแต่ผู้นั่งเบิ่งผู้ที่เป็นอาจารย์เฮ็ดคักๆ มันก็ยังหลุดอยู่นะ
<laughs> แม่นอยู่พ่อ
อัน บาดนี้ก็ นะ
เลขนี่บนล่างเนาะพ่อเนาะ
ของพ่อโดยมากสิมาข้างล่าง
โดยมากสิมาข้างล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ มันแบบว่า มันสิขึ้นบนแต่ 18 นั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ พ่อก็แทงแต่ล่าง ข้างบนพ่อบ่แทง บาดมันบ่ออกข้างบน ค่ะ แม่ตายแล้วว่า บาดนี้มาบางงวดบางหันบาดนี้ก็ มันก็ได้ 81 83
ค่ะ
85 แล้วก็ 15 แค่นี้นะ ก็ได้เข้าปังว่าซั่นว่า
ส่วนมากสิมาแต่ล่าง แต่ว่า
สูถูกหลายปานใด ถูก 20 บาทว่าซั่นว่า
<laughs>
กินหยังว่าซั่นว่า บ่ กูบ่กินหรอกว่าซั่นดอก สูเก็บไว้โลด
นะ ค่ะ
ถ้าอยากได้ก็มาเอา ม่วนพวกอยู่กรุงเทพฯก็โทรมาเอาอยู่เลยนะ
โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อเด้อ ค่ะ
อันมาเอากะ บางทีก็บอกไป อยู่ในบ้านบางทีย่างไปให้บอกเลขแหน่กะ แต่ว่าคันบ่ได้บอกเลย พ่อบ่บอกเลย อันพ่อไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว พ่อก็เขียนแล้ว พ่อก็วงกลมไว้ให้นะ
ค่ะ
วงกลมไว้ให้สองตัว
โอ้
อันเวลาเลขออกวัน เอ้ย ดวงบ่มี อ้าว บ่มีจังได๋ วงกลมมาให้อยู่นั่นเด้ ก็จะซื้อไปเป็นหยังบ่ออก งวดนั้นอัน 97 วงกลมให้เบิ่งตึงอยู่บ่ซื้อวันนี้นะ
ก็คือน้ำเชียนี่ล่ะพ่อ ลูกบอก 19 ก็บ่ซื้อ เห็นบ่พ่อ
กะมันขึ้นอยู่นำดวงไผดวงมัน
ค่ะ
ครับ แต่ว่าเบอร์นี่ เบอร์ที่ให้ยิงเข้าไปหาลูกนี่ แบบว่าดวงเข้ากันกับลูกอะ แต่ว่าถ้าเอาให้คนอื่นน่ะ ดวงบางทีดวงมันขัดกันนะ
ค่ะ
ครับ แม่นนะ จะบอก
อันพ่อ
ครับ
อันนะ ดวงเข้ากัน เลขก็ให้เข้าเด้อพ่อเด้อ
ครับผม แต่ว่ามันเข้ามาสามงวดสี่งวดแล้ว แต่ว่างวดนี้กะเบิ่ง แต่ว่าให้โทรมาหาพ่อ
ได้ ได้ ได้พ่อ
อันถ้าหวยออกแล้ว ตื่นยามมื้อเช้ามา อันถ้ามีไลน์พ่อก็จดไปละ พ่อก็ส่งลูกเข้าไปเลยจังซั่นนะ
ได้ เดี๋ยวน้ำเชียสิเมมเบอร์เด้อพ่อ
ครับผม แล้วบ้านนี้พ่อบ่ให้อีหลังสองตอนแล้ว พ่อยิงให้ทีเดียวจบไปเลยนะ
ค่ะ เอา คือพ่อ บ้านนี้
อันแบบว่า ถ้าให้ไปแล้วมัน เดี๋ยวอาจารย์ลงเทื่อก็เขาเอาไป ว่าอาจารย์นั่นเก่ง อาจารย์นั่นเก่ง ซั่นตกลงก็บ่เอาของพ่อจังซี้นะ
จ้า
มาฮ้องโอ้ยโอ้ย ครับ เอา ครับ เอาจ้ะ บ่ทันกล่าวแค่นี้ก็ได้เนาะลูกเนาะ
ค่ะพ่อ เอา น้ำเชียร์ก็รบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ อยู่ดีมีแฮง น้ำเชียร์ขอบพระคุณหลายๆ เด้อพ่อ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม พ่อเพิ่นกะชื่อว่าพ่อหนูจันทร์ จากอำนาจเจริญพุ้นล่ะค่ะท่านผู้ชม พ่อเพิ่นกะคำนวณเนาะค่ะ เพิ่นกะว่าเลขเพิ่นเข้าดี เพิ่นมาใหม่ เลขส่วนมากสิไปล่างเด้อค่ะ มีงวดเดียวเพิ่นว่าไปบน คือเลขออก 618 นะคะท่านผู้ชม ล่าสุดว่าหั้นพ่อเพิ่นก็เข้า 58 ค่ะ งวดนี้พ่อเพิ่นกะ น้ำเชียร์ก็ถามว่าบนหรือล่างพ่อ เพิ่นก็บอกว่าเลขเพิ่นน่ะ เพิ่นมั่นใจมันมาล่างค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าค่ะพี่น้องทุนหลายก็กันบนไว้แน่ก็ดีเด้อค่ะ เพิ่นก็ให้ 69 36 กัน 39 ย้าน 6 มันตีลังกานะคะท่านผู้ชม ค่ะ กับ 61 ค่ะ เลขเพิ่นกลับอยู่เด้อค่ะ เลขเพิ่นมีแค่สามคู่ อีกตัวหนึ่งมันก็เป็น 4 หั่นล่ะค่ะ เพิ่นกัน 9 ค่ะ 9 กับ 6 ค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเนาะค่ะ เงินไหลกองทองไหลมา สำเร็จจงสำเร็จ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ พี่น้อง FC ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชียร์ในงวดวันที่ 2 พฤษภา 65 ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ